วันนี้ที่ที่ว่าการอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงราย นายลลิตถนอมสิงห์ กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธีเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา แก่เกษตรกรและผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่อำเภอดอยหลวง จำนวน สองร้อยห้าสิบแปด ราย รวม สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งประสบปัญหาภัยแล้งในเดือนมิถุนายน ถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้พื้นที่นาข้าวได้รับความเสียหาย สิบหก หมู่บ้าน ครอบคลุมพื้นที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไร่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสให้มูลนิธิชัยพัฒนา ผลิตพันธุ์ข้าวเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน แก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ มูลนิธิจึงมอบหมายให้ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดเชียงราย เป็นผู้ดำเนินงาน ผลิตพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งในพื้นที่ภาคเหนือ โดยมีเกษตรกรตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายเข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทาน